เฮ้ย
Who wants some of this?
วู้ Lakoi Play สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยก็มาพบกับรีวิวไอดีตอนที่ 196 แล้วนะครับ เข้าใกล้ patch 2.8 ไปทุกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รีวิวไอดีน้องคลีแน่เลย <laughs> อยากรีวิวไอดีน้องคลี C6 เหมือนกันใครมีเตรียมไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นไอดีของคุณ Monster Stony นะครับ Daddy Itto โอ้โหอวยแน่นอนนะครับแถมจัดมาโชว์แบบนี้เลยนะครับ
Flavor in the world? The sweet, sweet taste of victory.
มีอิโตะโกโร่ 2ตัวไหนดูซิโอ้นี่ไง ดาบ Red Horn ด้วยนะครับ อิโตะตัวนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ C เยอะนะ อ๋อ นี่มันไอดีอิโตะ C6 ที่เราได้มาจากในกิจกรรมในเฟซนั่นเอง โอ้ยได้เลย แก้มือจากคลิปที่แล้วหน่อย คลิปที่แล้วสู้ชีวิตเกินไป สู้ชีวิตสุดๆ มาวันนี้แหละ เราจะล้างผลาญทุกอย่างด้วยอิโตะ C6 กัน ก่อนอื่นนะก่อนที่เราจะไปดูว่า ID นี้มีอะไรอีกนะฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์หรือถ้าเล่นเกม Genshin Impact อยู่นะ และฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้ด้วย สักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% เติมผ่าน Line @richman shop ที่ QR code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่เว็บไซต์ www.richmanshop.com เลือกล็อกอินผ่าน Line Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกมเกนชิน กรอก UID ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ID ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ
Don't underestimate
โอเค ใครที่จะเปิดคาซึฮะใน patch 2.8 นะครับผมก็สามารถใช้บริการเติมเพชรจาก
Toughest little
Richman Shop ได้
Was dying?
ทั้งช่องทาง Line แล้วก็
Sweat and tears, that's what!
ที่เว็บไซต์เลยนะครับผม
That's how we get stronger!
มาดูกันเลยดีกว่าว่า ID นี้ตัวเยอะขนาดไหน โอ้โห ตัวอย่างเยอะ นี่มันวานแน่นอน ทองอร่ามแน่นอน โอ้โห นี่ตอนแรกคาดหวังทองอร่ามกว่านี้ เดี๋ยวนะ ดาบอิโตะ C3 เหรอ โอ้โห ดาบ Refinement 3 นะครับ นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย นี่อวยแบบไม่ธรรมดานะเนี่ย แล้วทำไมไม่เห็นมีของหลุด rate เลยอะอ๋อ นี่ไง มีก้อนฝุ่นหลุดมา2อันนี่ไง <laughs> ดาบขัด3ก้อนฝุ่น2อัน ถือว่าน้อยแล้วนะใช่ไหม อย่างน้อยดาบก็ออกมามากกว่า โอ้ยมี yelan ธนูขัด2ด้วยอะเฮ้ย yelan C6 ด้วยปะเนี่ย ชีด yelan C3 yelan C3 อิโตะ C6 นะครับ คือสิ่งที่ผมชอบอิโตะ C6 มากคือมันแรงมากแล้วมันนานมากด้วยทุกคน เดี๋ยวเราได้เล่นแน่นอน ขอดู stat ก่อน crit rate 89 crit damage 212 แบบที่ยังไม่ได้ buff ใดๆ มันเหลือเกินจริงๆ artifact นี่น่าจะดีจัดๆอ่ะไหนขอดูสิ โอ้โห crit rate crit damage 27 ดอกไม้มี ER มี crit rate damage ทุกอย่างที่ต้องการ ขนนก defense 18% rate 13% ดีแบบดีมากทุกชิ้นนะฮะ พรสวรรค์เต็มหมดแล้วด้วยนะฮะ ไหนดูซิโกโร่ถือฟาโวเนียสเวล50นะฮะ ใส่เซต4ฮิวเอ้ยโอเคนะ ได้หมดอะโกโร่ใส่ได้เซตอะแต่ว่า ER เท่าไหร่อะ214ได้มั้ง ได้แหละ ได้อยู่แล้วอะ จงหลีถือ Black Tassel นะครับ อ๋อ จงหลีใส่ buff ไปเลยนะ จงหลีแบบเลือด 53,000มีอาเบโดไหมมีไหนขอดูตีหินให้ครบอะ
Osmanthus wine tasting.
อาเบโดถือดาบ เอ้ยแต่อาเบโดยังอัพไม่เต็มวะ ดาบอาเบโดเวล80อยู่เลย คนนกก็ยังไม่เต็มอาเบโด C0 โอ้อาเบโดไม่ได้ไปสุดเท่าอิโตะแฮะ แต่แค่อิโตะตัวเดียวก็น่าจะล้างผลาญทุกสิ่งแล้วอะมีคาซึฮะด้วยนะครับ Iron Sting นะ แน่นอนอยู่แล้วดาบนี้ ใส่เซต4ลม ถ้วย attack เปอร์เซ็นต์ นาฬิกา EM หมวก EM เข้าใจว่ายังไม่มี artifact ลม EM แน่เลย จริงด้วยนะ ไม่เป็นไร ค่อยๆ ฟาร์มเอาได้ มีแค่คาซึฮะมาเนี่ย EM มันก็ artifact ประมาณเนี้ย ใส่ดาบ Iron Sting EM ก็600กว่าแล้วนะ ก็คือใช้ดีแล้วอะสำหรับผมนะ เซียวนะครับ6 7ขัด2โอ้โหเซียวมีเซตใหม่เต็มด้วยอะ โอ้ทำไมมันดีอย่างเงี้ยถ้วย attack เปอร์เซ็นต์คือผมเข้าใจว่าเซียวเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ถ้วย attack เปอร์เซ็นต์ได้ถูกไหมไม่ต้องใช้ถ้วย damage ลมเสมอไปถูกไหมใช่ ใช่แหละ เห็นหลายคนทำ880เซียวก็สวยเหมือนกัน เวนตินะครับเวนตินี่จัดมาก crit rate ด้วย <laughs> เวนติสาย crit rate ก็มา โอ้โหเฉินเหอถือ Wave Breaker ขัด5ว้าว เป็นเซต attack เปอร์เซ็นต์นะฮะ อายากะ อายากะถือดาบเจดเซต2น้ำแข็ง2 burst อายากะ ID นี้ไม่มีดาบม่วงไง ก็เลยใช้ดาบเจดแทนเข้าใจได้ ยาเอมิโกะนะครับ ขัด2นะครับ อาวุธขัด2นะ แล้วตัวดาวเท่าไหร่ ตัวดาว2โอ้โห ยาเอกก็ดูได้รับการอวยเยอะเหมือนกัน คิดได้เยอะมากนะครับ ไรเดนมีอาวุธประจำตัวนะครับไรเดน C3 นั่นไง ยอด สุดยอด ยอด อายาโตะถือดาบเจด เซตเอ็กโคแบบเต็มๆอายาโตะ C0 artifact ดีมากเลยอะ artifact ดูแวบๆแบบทะลุมิติทุกตัวเลย artifact ทะลุมิติทุกตัวเลยไอดีนี้ yelan นี่แบบ เอ้ย นึกว่าสี emblem ทำไมไม่ใส่สี emblem อ่ะ นี่คือจะเล่นสายกด E เหรอ เล่นสายตัดเชือกเหรออู้แต่อุตส่าห์ได้ C3 มาผมว่า emblem แรงกว่าน่า emblem แรงกว่าแน่ๆอ่ะแต่ไม่เป็นไรเซตไหนก็ได้แหละถ้ามีธนู C2 อ่ะ มีตัวไหนอีกทาทาเกลีย ทาทาเกียมีอาวุธประจำตัวด้วยนะครับ แต่ artifact โล่งเปล่า คือ สงสัยผมต้องหา ID ที่ อวยทาทาเกียและใช้ทาทาเกียด้วยแล้วหรอมั้ง เพราะว่าตั้งแต่รีวิว ID มาเนี่ย ผมจำไม่ได้เลยว่ามีใครปั้นทาทาเกียไปสุดๆอ่ะ ไม่มีเลย ส่วนใหญ่จะโดนถอดเสื้อผ้าแบบนี้ ไม่ค่อยมีใครเล่นนะตัวนี้นะ ฮูเต๋าฮูมาโอเคเต็มเบนเน็ต ถืออคิวล่าเต็ม ไปเล่นบันเทิง แก้แค้นอบิสจากคลิปที่แล้วดีกว่าความแค้นมันยกยอดมา เราจะเล่นชั้น12แล้วเราจะเอาอิโตะไปหวดมอนห้องล่างนะครับ และเพื่อความแรงสุดของอิโตะเนี่ยเราจะเล่น3หินบวกเบนเน็ตไป เพื่อความแรงสุดส่วนห้องบนเนี่ยเราอยากเล่น yelan ยาเอะ อายาโตะแล้วก็คาซึฮะไหม เอ๊ะหรือไรเดนคาซึฮะดี yelan ยาเอะไรเดนคาซึฮะโอ้โหมันดูแรงไปไหมอะมันดูแบบ ดูแรงเกินอะผมว่าเอาอายาโตะดีกว่าเดี๋ยวมอนตายเร็วไป เอาไรเดน C3 ไปเดี๋ยวมอนตายเร็ว มาดู yelan อาวุธประจำตัวขัด2กันก่อน แต่เราไม่ได้เอาตัวไฟมานะเอ้ยได้ปะวะมันต้องเจอมอนไฟไม่ใช่เหรอ
Right now, right here, emerge.
ไม่เป็นไรเพิ่มความท้าทายดูดิจะผ่านไหม
Game's up. Fun's over.
นี่ตัดเชือก ตัดเชือก
Quietly now.
นี่เนี่ยอายาโตะยืนฟันก็ได้โอ้โหยืนฟัน อะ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 โอ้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  โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย นี่
Right now.
ตัดเชือก
Busted.
นี่ตัดเชือกยิง ยิงไม่โดน ตัดเชือกอีกที
Gotcha.
ตัดเชือก ประมาณ 25,000 นะฮะ
Right here.
ลอง burst ยาเอะดูดิ
I'm always watching.
burst แบบเปล่าๆ
Right.
อู้แรงอยู่นะ
Emerge. Right here.
อายาโตะฟันหมู่ การฟันหมู่ของอายาโตะนี่ก็ดีเหมือนกันเวลาเจอพวกดอกไม้บ้าเนี่ย นี่ yelan
Things are about to get dicey.
เปิด burst เลยจ้า คาซึฮะปันนี่ทีมน้ำทีมน้ำ
Emerge. Right now. Right here.
นี่นี่น้ำแน่นๆน้ำแน่นๆ Electro Charge แน่นๆโอ้โหตายพร้อมกันเลยนะฮะ สุดยอด เฮ้ยมันชิลจริงๆเลยฮะเหมือนคนละเกมกับคลิปที่แล้วเลยเหมือนเล่นคนละเกม เดี๋ยวนะเรายืนรอฝั่งนี้ดีกว่า น่าจะทันอยู่แล้วมั้ง เรายืนรอฝั่งนี้ให้มันวิ่งมา
Teamwork is dreamwork.
มาครบนี่ 80,000 24,000 20,000หวด 30,000 30,000 30,000โอ้โหชุดเดียวนะฮะ อุ้ยวัว140,000อ่ะดิ46เอาดิ เอาหมดเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หวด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 ว้าโอ้โห So easy easy แหม C6 นี่มันดีอย่างนี้เอง ไป ลุย ไหนดูซิห้องนี้จะเล่นยังไง เพราะว่า
Right here.
เราไม่ได้พกตัวไฟมาเลย เราจะตายไหมเนี่ย นี่คาซึฮะช่วยหน่อย นี่คาซึฮะปั่นหมด
Busted. Emerge. Right here. Nothing lasts forever. Right now. Right here.
นี่คาซึฮะปั่นหมด ปั่นหมด ฟันไป ฟันทีละตัว เอ้หมดแล้วหนึ่ง
Right now. Emerge.
ทีนี้คาซึฮะเบิร์ดเลย นี่ โอ๊ย โอ๊ยเชี่ยคาซึฮะเกือบตาย เกือบทำคาซึฮะตาย แต่ยังอยู่นะ ยังไม่ตายนะ
I'm always watching. Right here. Right now. Emerge.
เฮ้ย โอ้ย หรือนี่จะเป็นข้อเสียของคาซึฮะเนี่ย เวลาคาซึฮะมันอยู่บนอากาศมันเปลี่ยนตัวไม่ได้อ่ะ โอ้โห
Gotcha. Game's up.
ทำคาซึฮะตายจนได้ โอ้ยเชี่ย
Is over.
เฮ้ย เผื่อแป๊บเดียวเองอ่ะ กูเล่นมี yelan C2 ตัวเดียวก็ได้ เออ โอ้โห มา ต่อให้มาไม่รีด้วย
Solidify. Advance.
I'm going in.
Attaboy. Order guide you.
เอ้ย พลังงานไม่มา
Pull in.
เออ มาละ
Some of this. Let's roll.
130,000โยนวัวทีเดียวยกดาบเลย
Press the advantage. Charge. Gather.
Let's light it up.
นี่จงหลีกูเลือดเยอะ จงหลีกูเลือดเยอะ จงหลีกูเลือดเยอะ บอกก่อน
Advance.
จะว่าไปพลังงานโกโล่ก็ดูไม่ค่อยมาเหมือนกันนะเนี่ย
Teamwork is dream.
เดี๋ยวรอโกโล่แป๊บนึง เอ้า ลงเป็นเน็ตฟรีเลย โกโล่มาแล้ว
Oni coming through.
160,000ไปดิโอ้ตีสดเลยตีสดทะลุ 60,000 60,000 60,000 60,000โอ้ยทีละ 60,000 แถมมันนานด้วยว่า C6 โอ้โห 70,000นะเมื่อกี้ไม่ใช่ 60,000 เพราะมัน 69,000 อ่ะน่าเกลียดจัดเลย เฮ้ย defense บวก 30% ว่ะต้องเอาแล้ว มา รอบนี้เรามีแค่2ตัวนะฮะ มีแค่ yelan กับอายาโตะ2ตัว จะรอดไหม ตัดเชือกไปนี่ยิง make to buff
Here comes the cash.
นี่เปิด burst แล้วฟันฟันฟัน damage เป็นสีฟ้าล้วน มอนนี่มันต้านน้ำป่ะเนี่ยใช่ไหม <laughs> น่าต้านน้ำ <laughs> ดูอึดมาก โอ้โหอึดจัดจัดเอาตายไปแล้วตัวหนึ่ง
Cascade.
นี่ เล่น2ตัวก็ได้ใครโง่อะใครโง่ใครโง่คาซึฮะไม่มี เล่น2ตัวก็ได้ มาบวกกับลูกบาศก์นี่ดีกว่า เพื่อความมันเดี๋ยวเราจะเก็บ ulti เบนเน็ตก่อน
Light it up!
เพื่อความแบบครบถ้วน ครบถ้วนแล้วเดี๋ยวนะ
Solidify.
ค่อยๆเซตทีละอันเพื่อความใจเย็น
Everyone on me! Let's roll! It's showtime!
มาตีตี ปาปาโอ้โห 79,000 มันจะบินตอนนี้ทำไมวะเนี่ยโอ้โหขัดจังหวะมากเลยบินเมื่อกี้ วัว 150,000 ไปดิ โอ้โหเอาหมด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  โอ้โหนี่ขนาดหมดยังทุบต่อยตั้งนาน
Stabilize.
โกโลรีพลังงานไม่ทันนะเนี่ย จริงผมว่าเสริมเซต emblem ให้โกโลได้อยู่ เพราะโกโลที่ผมเล่นอยู่ก็ ER ประมาณ
Oni coming through!
230 240 อ่ะ แต่มันแรงมากเลยวะ นี่ทุบแบบไม่มีโกโลนะเนี่ยตอนเนี้ยไม่มีโกโลนะ เนี่ยโอ้โหแล้วมันนานด้วยนะดูดิโอ้โห ไม่ลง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 โอ้โห แบบเวียงดาบไม่ลงเลยอะเมื่อกี้ Itto C6 แม่งขี้โกง
Press the advantage! Fall in!
ปลาวัวดีกว่าปลาวัวดีกว่า เล็ง เล็งก่อนเล็งก่อนรอมันปล่อยแล้วก็ปะ นี่เอาเชี่ยไม่ขี้
Who wants some of this?
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่โกโลบัฟหน่อย เล็ง ปลา100,000ไอ้เชี่ยปลา 20,000กูตีเองก็ได้วะ เอ้ายังไม่ตายเหรอ เอาวัววัววัว นี่ สุดยอดอุชิ โอเคก็จบกันไปสำหรับ ID อารัทกิอิโตะ C6 ในตำนานนะซึ่งก็จะเห็นว่ามันไปไกลอ่ะมันไปไกลไปเกินอ่ะแบบโกโลมีก็ได้ไม่ต้องมีก็ได้ ถ้าจะมีอะไรแนะนำก็คืออย่างเดียวนะคือปั๊ม ER ได้อีกนะ อาจจะทำเซต emblem หรือไม่ก็ เพิ่มอาวุธเนี่ยเพิ่มเวลอาวุธเนี่ย เพราะเมื่อกี้มันบางทีมันไม่เต็มไง ก็อาจจะให้ทะลุไปเลยก็ได้ 250% ไปเลย ก็จะยิ่งเล่นง่ายขึ้นไปอีก แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคือมันเต็มทุกอย่างแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นนะครับผมเป็นห่วงคนอื่นนอกจากเจ้าของมากกว่านะตอนนี้ดูแล้วจะแบบมีความตาร้อนนะฮะ <laughs> ตอนนี้ผมก็ตาร้อนเหมือนกันโอเคก็ขอบคุณเจ้าของดีอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็คอมเมนต์พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับผมว่าคิดยังไงกับตัวละคร C6 ในเกมนี้บ้างอะไรอย่างนี้นะสำหรับวันนี้ลาก่อนแล้วขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อุชิ